สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ พี่น้องไทย พี่น้องลาว และพี่น้องกัมพูชานะครับ และพี่น้องชาวกะเหรี่ยงและพี่น้องชาวไทยใหญ่ของเรานะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งวันนะครับเช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ วันนี้ก็จะจะมีข่าวสามประเด็นนะครับ มาเล่าให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ ข่าวประเด็นที่หนึ่งนะครับ ก็มีข่าวหล่นเข้ามานะครับ กองทัพพม่านะครับ ยิงปืนคหกสิบถล่มไทยนะครับ ข่าวประเด็นที่สองนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ วันที่ยี่ วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนะครับ เกิดเหตุระเบิดในพื้นที่นครย่างกุ้งและในพื้นที่ตองจีนะครับ เมืองหลวงของรัฐฉานนะครับ ข่าวประเด็นที่สามครับ เกิดเหตุระเบิดขึ้นในพื้นที่เมืองน้ำตู้นะครับ รัฐฉานภาคเหนือของไทยใหญ่นะครับ พี่น้องครับเรามาดูข่าวประเด็นที่หนึ่งกันก่อนนะครับ มีข่าวหล่นเข้ามานะครับ เมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ กองทัพพม่านะครับ ฐานนักบิน ยิงปืนคหกสิบ มม นะครับ จำนวนสามนัด เข้ามาในเขตแดนไทยว่านท่าตาพัง ตำบลแม่ยม อำเภอแม่สะเลง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ล้านทางการไทยเร่งส่งกำลังอาวุธสนับสนุนเพื่อปกป้องอธิปไตยสาเหตุคาดว่าเข้าใจผิด คิดว่า เค เอ็น ยู ใช้พื้นที่ฝั่งไทยโจมตีฐานพม่า เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ทหารพม่าสังกัดกองพันที่ สามสี่หนึ่ง นะครับ ฐานลากวินตรงข้ามบ้านท่าตาพัง ตำบลแม่ยม อำเภอแม่สะเลง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้ยิงปืนคหกสิบ มม เข้าในพื้นที่เขตไทย พื้นที่บ้านท่าตาพัง ตำบลแม่ยม อำเภอแม่สะเลง จังหวัดแม่ฮ่องสอน จำนวนสามนัด ยังไม่ทราบความเสียหายที่เกิดขึ้นแต่อย่างใดนะครับ ต่อมานะครับทางค่ายมอนตาแรงนะครับได้สั่งการให้กองร้อยอาวุธหนัก ร้อยคอนำเครื่องยิงอาวุธหนักจำนวนสองกระบอก ปืนคอหนึ่งร้อยยี่สิบมมเดินทางไปสนับสนุน ส่วนหน้าที่ว่านท่าตาผังแล้วส่วนสาเหตุการยิงปืน เข้ามาในฝั่งไทยของ กองทัพ พม่าครั้งนี้น่าจะเกิด จากการเข้าใจผิด คิดว่าทหารกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู อาศัยพื้นที่ฝั่งไทย โจมตีฐานนักวินของพม่า เมื่อเช้านี้จนนำไปสู่ การส่งเจ้าหน้าที่ของพม่าเข้ามาเจรจากับฝั่งไทยและข่มขู่ ฝั่งไทยว่าจะยิงถล่มหมู่บ้านท่าตาพังของไทย ครับนี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ กองทัพกบฏมินอ่องหล่ายนะครับ ฐานลากวินนะครับตรงข้าม ตำบลแม่ยมนะครับขออภัยไม่ใช่อำเภอแม่ยมนะตำบลแม่ยมอำเภอแม่สะเลง จังหวัดแม่ฮ่องสอนของไทยนะครับก็ ตำบลแม่ยมแห่งนี้นะครับว่านท่าตาผังของไทยนะครับอยู่ในตำบลแม่ยมครับอยู่ตรงข้ามกับฐานลากวิน ของลูกน้อง กบฏมินออนไลน์นะครับที่ได้ยิงปืนคอหกสิบนะครับเข้ามาใน ฝั่งไทยจำนวนสามนัดด้วยกันนะครับ ผมคิดว่าทหารไทยนะครับก็น่าจะ คล้ายกับทหารไทยใหญ่ของเรานะครับใจดีนะครับไม่ค่อย จะยิงใครก่อนนะครับเนื่องจากถ้ามี เขามายิงก่อนนะครับค่อยจะยิงนะครับแต่วันนี้ ก็ยังไม่มีรายงานข่าวว่า ทางการไทยนะครับยิงตอบโต้แต่อย่างไรนะครับก็ยัง ปกติอยู่นะครับยังไม่มี การโต้ตอบจากฝั่งไทยนะครับ ก็รอดูกันต่อไปครับพี่น้องต่อจากนี้ไปนะครับเหตุการณ์ ระหว่าง กองทัพ กบฏมินออนไลน์นะครับแล้วก็กองทัพสหภาพกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู และทาง ฝั่งไทยนะครับจะว่ายังไงนะครับจากเหตุการณ์ที่กองทัพกบฏมินออนไลน์ ได้ยิงปืนคอหกสิบเข้ามาขู่สามนัดนะครับเมื่อวานนี้นะครับก็รอดู ท่าทีกันต่อไปนะครับ ครับพี่น้องเรามาดูข่าวประเด็นที่สองกันต่อเลยนะครับ เมื่อวานนี้เช่นกันนะครับวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เกิดเหตุระเบิดในพื้นที่นครย่างกุ้งและ เมืองตองจี เมืองหลวงของไทยใหญ่รัฐฉานนะครับ เมื่อวานวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนะครับ เมืองใหญ่ในพม่ายังมี วินาศกรรมเกิดขึ้นต่อเนื่องครับล่าสุดห้างแมคโครกิจกรรมของ เจริญ โภคภัณฑ์ที่เพิ่งเปิดในนครย่างกุ้ง ไล่เพียงหนึ่งปีถูกวางระเบิดกลางลานจอดรถโชคดีไม่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บส่วนใน เมืองตองเจียเมืองหลวงของรัฐฉาน มือดีวางระเบิดสี่แยกไฟแรงหน้าตลาดกลางเมืองถูก สายข้อลายสาหัสหนึ่งคนสถานการณ์ ก่อวินาศกรรมตามเมืองใหญ่ใหญ่ของพม่ายังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยในพื้นที่เป้าหมายไล่ เบ่งมาอย่าง ในตัวเมืองมากขึ้นนะครับพี่น้องก็เขาจะไม่ก่อเหตุในพื้นที่ รอบนอกนะครับเพราะว่าวันนี้เป้าหมายก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ของผู้ที่ ต้องการตอบโต้กองทัพกบฏมินอ่องหล่ายนะครับก็วันนี้ก็ได้ วางระเบิดนะครับที่นครย่างกุ้งในรัฐของพม่านะครับแล้วก็ใน เมืองตองจีนะครับเมืองหลวง ของไทยใหญ่นะครับภาค ตะวันตกครับพี่น้อง เมื่อเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบ ห้านาฬิกา ตามเวลาในประเทศไทยนะครับวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมเกิดเหตุระเบิดขึ้นที่ลานจอดรถห้างแมคโครบริเวณ ขอบ ซ้าย ถนน ก็ใน บริเวณที่จอดรถนะครับที่คนร้ายหรือว่า คน คนร้ายนะครับก็มาวางระเบิดเอาไว้นะครับบริเวณ ลานจอดรถของห้างแมคโครนะครับในนครย่างกุ้งนะครับ ยังไม่มีรายงานความเสียหายหรือผู้ที่ได้ได้รับบาดเจ็บ จากเหตุการณ์ระเบิดครั้งนี้ลูกค้าที่ไป รับซื้อใช้จ่าย ที่อยู่ในห้างนั้นให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว พม่าว่าได้ยินเสียงระเบิด เกิดจาก จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารได้มาอย่างห้างพร้อมสั่งปิดประตูทุกจุด ห้ามคนเข้าออกเลยเด็ดขาดจากนั้นได้ตรวจ ตาผู้ที่ มีสัมภาระอย่างละเอียดก่อนที่จะปล่อยลูกค้าแต่ละคนทยอยเดินออกจากห้าง มีรายงานว่าเจ้าหน้าที่สามารถควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยได้หนึ่งราย แมคโครเป็น โฮมโปรมาร์ทในเครือเจริญโภคภัณฑ์จากประเทศไทย ที่เพิ่งไปเปิดสาขาในนครย่างกุ้ง ไล่เพียงหนึ่งปีเท่านั้นนะครับ อีกหนึ่งอีกหนึ่งจุดนะครับที่เมืองตองจีนะครับเมืองหลวงรัฐฉาน เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีครับ ถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาถึงยี่สิบห้านาทีนะครับตามเวลาประเทศไทยครับ ก็มีผู้นำระเบิดใส่ถุงกระดาษสีดำไปวางไว้ใกล้กับสี่แยกไฟแดงและหน้าตลาดใจกลางเมือง จากนั้นได้จุดระเบิดขึ้นส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสองคนโดยรายหนึ่งได้รับบาดเจ็บสาหัส ก่อนหน้านั้นเมื่อตอนบ่ายวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาเพิ่งเกิดเหตุระเบิดขึ้น ข้างธนาคารโยมะ สาขาเมืองตองจีโชคดีไม่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ ทั้งนี้หลังเกิดรัฐประหารเมืองตองจีพื้นที่หนึ่งซึ่งมีความเคลื่อนไหวต่อต้าน และเกิดเหตุระเบิด ขึ้นมาแล้วหลายครั้งแต่ครั้งล่าสุดเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อตอนเย็นวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับ ครับพี่น้องครับตั้งแต่เกิดรัฐประหารขึ้นมาวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เป็นต้นมานะครับ ทำให้ผู้คนมากมายครับออกมา ออกมาต่อต้านนะครับ กองทัพกบฏมินออนไลน์นะครับก็ไม่ยอมรับนะพี่น้องประชาชนนักศึกษานะครับ นักเรียนนะครับก็ วันนี้ก็ไม่มีใครยอมรับนะครับกองทัพกบฏมินออนไลน์นะครับ ก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับพี่น้อง ก็อย่ายอมแพ้นะครับถ้ายังไม่ยอมแพ้ วันหน้านะครับเราจะเป็นผู้ชนะแน่นอนนะครับ ก็สู้กันต่อไปนะครับ เกิดเหตุระเบิดเมื่อวานนี้นะครับวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม ในนครย่างกุ้ง ลานจอดรถของแมคโครนะครับอันนี้ยังไม่มีรายงานความเสียหายและไม่มีรายงานผู้ที่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างไรนะครับแต่ ใน เมืองตองจีนะครับเมืองหลวง ภาคตะวันตกของรัฐชานนะครับนี่ก็มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสหนึ่งรายและหมู่ที่ มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับก็อีกหนึ่งรายนะครับรวมกันก็ประมาณสองรายนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้อง ทุกท่านให้ปลอดภัยนะครับ ครับเรามาดูข่าว ประเด็นที่สามกันต่อเลยนะครับพี่น้อง เกิดเหตุระเบิดขึ้นในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือของไทยใหญ่นั่นก็คือเมืองน้ำตู่นะครับ เมื่อวานวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ มี ผู้ชายนะครับนอกอายุประมาณ ยี่สิบ ปีนะครับ ก็จะไป สวนนะครับก็ไปทำสวนนะครับไป ขับรถมอเตอร์ไซค์ ไปนะครับ ไประหว่างทางนะครับ ก็ ประมาณช่วงบ่ายนะครับ ประมาณ บ่ายโมงถึงบ่ายสองโมงนะครับพี่น้อง อายุประมาณห้าสิบห้าปีนะครับ ขับรถไปบนเส้นทางอยู่ดีๆครับพี่น้อง และไปเจอกับหลุมระเบิดที่กองกำลังไม่ทราบฝ่ายที่มา วางกับดักระเบิดไว้นะครับ ก็เลย หล่นเลยครับ ผู้ชายคนนี้นะครับ อายุ ยี่สิบห้าปีนะครับหล่นระเบิด ของกองกองกำลังไม่ทราบฝ่ายที่มา วางกับดักไว้นะครับ ก็ทำให้ ได้รับบาดเจ็บไปนะครับ ต่อมาก็ มีพี่น้องประชาชนผ่านไปผ่านมานะครับ ก็เลย เรียกรถพยาบาลมานะครับ ก็เอาไป ส่งโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คนในพื้นที่บอกกับผู้สื่อข่าว ของไทยใหญ่ว่านะครับ ก็เป็นเรื่องจริงนะครับ มีผู้ชาย ขี่รถนะครับ จะไปสวนนะครับ แต่ไปเจอกับดักระเบิดของ กองกำลังไม่ทราบฝ่ายนะครับ ที่มา วางกับดักระเบิดไว้นะทำให้ผู้ชาย คนดังกล่าวได้รับบาดเจ็บไปนะครับ ผู้ชายที่ได้รับบาดเจ็บ อายุประมาณ ยี่สิบห้า ปีนะครับ วันนี้ก็ไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ ก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากนะครับ ก็ อีกไม่นานก็คงหายนะครับ ในพื้นที่รัฐชานแห่งนี้นะครับ ก็ได้เกิดระเบิด ขึ้นบ่อยครั้งนะครับ ในเมือง น้ำตู้นะครับ ก่อนหน้านี้ก็มี ที่ในเมืองสีป้อนะครับ พี่น้อง เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ เวลากลาง เวลาตอนเที่ยงนะครับ ประมาณ สิบสองนาฬิกานะครับ ก็มีผู้ชายอายุ สามสิบห้า ปี และ ผู้หญิงอีกคนหนึ่งนะครับ สองคน สองผัวเมียภรรยานะครับ ก็ จะไปชนเช่นกันครับ เหตุการณ์ครั้งนั้นก็ มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ และตายไปหนึ่งนะครับ เหตุการณ์เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม ที่ผ่านมานะครับ ก็มี ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหนึ่งและ ได้ ตายไปหนึ่งคนนะครับ เหตุการณ์เมื่อวันที่ สิบหก นะครับ และ เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาก็ประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ก็มีผู้ชายอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ ก็ จะไปชนเช่นกันครับพี่น้อง เหตุการณ์เมื่อวันที่ เก้า ก็ เป็นผู้ชายนะครับ อายุประมาณ ยี่สิบเอ็ด ปี จะไปสวนเส้นกันครับพี่น้องไปบนเส้นทาง นะครับ แต่ก็ไปเจอกับกับดักระเบิดของกองกำลัง ไม่ทราบฝ่ายนะครับ ที่มาวางกับ ดักระเบิดไว้นะครับ ก็ ทำให้ได้ รับบาดเจ็บไป เช่นกันนะครับ ครับเหตุเกิด ในพื้นที่เมืองน้ำตู้สีเป้านะครับเกิดเหตุระเบิดบ่อยครั้งนะครับ ตั้งแต่กองทัพกบฏมินออนไลน์ เข้ามายึดอำนาจนะครับ ในพื้นที่รัฐฉานแห่งนี้นะครับ ในพื้นที่ รัฐฉานภาคเหนือของไทยใหญ่เมืองน้ำตู้สีป้อจอกแมนะครับ ก็ มีกองกำลังอยู่ทั้งหลายกลุ่มนะครับพี่น้อง เช่นกองกำลังกบฏมินออนไลน์ และกองทัพรัฐฉานเหนือ เอส เอส พี พี ของลุงปางพระนะครับ แล้วก็ กองทัพประลอง ที เอ็น แอล เอ นะครับ ก็จะมีอยู่สามกลุ่ม ในพื้นที่เมืองน้ำตู้สีป้อแล้วก็จอกแมนะครับสามเมืองนี้ สถานการณ์ค่อนข้างตึงเครียดนะครับ เนื่องจาก มีกองกำลังของกลุ่มรัฐฉานใต้ อาร์ ซี เอส ก็อยู่ในพื้นที่นะครับณเวลานี้ กองทัพกบฏมินออนไลน์ร่วมกับกองทัพรัฐฉานเหนือและกองทัพประลอง ที เอ็น แอล เอ นะครับ กำลังกวาดล้างและ พยายามเข้าโจมตี อยู่ทุกวันทุกวันนะครับ เพื่อจะขับไล่กองทัพรัฐฉานใต้ออกจากพื้นที่ สามเมืองนี้นะครับ น้ำตู้สีป้อแล้วก็จอกแมนะครับ เนื่องจากสามพื้นที่แห่งนี้ครับพี่น้องเป็นเส้นทางที่จะ ผ่าน ไป สู่ ชายแดนจีนนะครับ ถ้าผ่านสามเมืองนี้ไปก็จะไปอย่าง รัฐฉาน ภาคเหนืออีกทีหนึ่งนะครับนั่นก็คือเมือง เมืองลาดเซี่ยวนะครับ พี่น้องแล้วก็ขึ้นไปทางน้ำคำหมู่เมืองหมู่เจนะครับ ก็จะเข้าไปสู่ชายแดนจีนนะครับ ก็ถือว่า สามเมืองนี้มีความสำคัญกับกองกำลังรัฐฉานเหนือและกองกำลังของปะหล่อง และกองกำลังของกบฏมีนองลายนะครับ ถ้า เขาไล่ คุมพื้นที่สามเมืองนี้นะครับจะ ทำอะไรก็ ง่ายขึ้นนะครับ ค้าขายต่างๆ และ จะทำอะไรก็มันก็ จะง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับ จะไม่มี ใครมาขัดขวางอีกนะครับ วันนี้ ก็ เขาพยายาม ทุกทางนะครับ เพื่อที่ จะขับไล่และ กำจัดนะครับกองกำลังรัฐฉานใต้ของเจ้ายอดศึกนะครับ ให้ออกจากสามเมืองนี้นะครับ เนื่องจากเป็นสามเมือง ที่มีความหมายอย่างมากนะครับสำหรับการค้าขายของ กลุ่มซานเหนือและกลุ่มประลอง ที เอ็น แอล เอ ร่วมกับ กลุ่มของกบฏมินออนไลน์นะครับสามกลุ่มร่วมกันนะครับ ครับก็ยังไงก็ ต้องสู้กันต่อไปนะครับ ก็เป็นขอเป็นกำลังใจให้กองกำลังรัฐฉานใต้ อาร์ ซี เอส ของเจยดศึกนะครับ ก็สู้ต่อไปนะครับ อย่ายอมแพ้นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็จะมาพูดเพียงเท่านี้นะครับ แล้วค่อยมาเจอกันใหม่วันหน้า สวัสดีครับ